สวัสดีพี่น้องยามเช้านะครับ ไม่เช้าเท่าไหร่ละสายแล้ว เหงื่อแตกซิกเลยพี่น้อง นะ นี่ครับอยู่กับเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ ฉีดยาข้าวด้วยนะครับผมนะ ฉีดยาข้าว ตอนนี้ก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่าสายแล้ว ก็อากาศก็เริ่มร้อนคนก็เริ่มเหนื่อยนะ เนี่ยดูข้าวพี่น้องที่ว่าน้ำท่วมนะ ก็เสียหายเป็นบ่อนๆแล้วครับผมนะ ไม่รู้จะแซมยังไงครับเดี๋ยวคอยดูน้ำมาก่อนนะ ถ้าฝนมาก็ต้องถอนในนี้แหละแซมเอานะ ก็ทำยังไงได้แล้วครับพี่น้องนะปีนี้ก็ ฝนฟ้าก็ไม่เอื้ออำนวยเลยนะ ตกได้ ตกแทบทุกวันนะครับพี่น้องนะ ไม่มีเวลาให้ ชาวไร่ชาวนาได้ทำไมเลยนะ ถามว่าข้าวดีไหมนะครับถ้า งอกขนาดนี้ถ้างอกหมดนะพี่น้องโอ้โห นะ ก็จะได้หลายอยู่นะพี่น้อง ข้าวดีไหมดีนะครับแต่เจ้านี้ใส่อ้อยแล้วนะ เพราะว่าพี่กายก็ทำนานะครับ แต่ผมใส่อ้อยผมไม่ทำแล้วครับพี่น้องนะ เพราะว่าไม่ถนัดเลยนะ ทำไม่ค่อยถนัดไม่ชอบเท่าไหร่นะครับอ้อย ผมชอบทำนานะครับนะทำแล้ว ได้บรรยากาศ นะ ได้บรรยากาศได้วิว สวยๆนะครับ เวลาพี่น้องมานานะครับนะ เวลามีน้ำนะครับ นะ จะหอมใบข้าว ใบข้าวที่ลมพัดมานะครับ ลมพัดมาที่อยู่ในน้ำนั่นแหละ เอาหมวกก็ตกแว่นตาก็ตกเอาพี่น้อง โอ้ เอาตัวนี้ละ แว่นตาก็ต้องใส่เรื่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าบังแล้วเนี่ย บังมือแล้ว นะ เอาดวงนี้ ร้อน ไปพี่น้อง ไปกัน เซนิดหน่อยครับนะ เดินเซนี่ไม่ใช่เบานะ ก็ เหนื่อยนะครับผมเหนื่อย ถ้าเหนื่อยแล้วจะเป็นอย่างนี้แหละคนเราเนาะ อายุก็มากแล้วนะครับ ผมก็จะเข้า50แล้วนะครับผมนะ ปีใหม่นี้ก็เข้า50แล้วนะครับเนาะ ร่างกายก็ถดถอยเป็นธรรมดานะครับ บ้านเมืองก็ไม่สงบครับพี่น้องนะ โอ้ เมื่อกี้ A16 บินผ่านบ้านเนี่ยบินผ่านไปนาผมไปเนี่ย นะพี่น้อง เนี่ย บินผ่านทุกวันเลยนะครับ โอ้ ไม่พูดดีกว่านะครับพี่น้องนะ เรื่องบ้านเมืองเราไม่พูดดีกว่านะเรา พี่ๆทหารเขาจัดการเองนะครับน้องนะ ก็ฝากถึงพี่น้องที่ อยู่ตามเขตชายแดนด้วยนะครับผม ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอให้กำลังใจทุกท่าน ทุกคนนะครับนะ แล้วทหารทุกนายนะครับ รวมทั้งท่านแม่ทัพด้วยนะครับผมนะ ที่เป็น รั้วของชาตินะครับที่รักษาพื้นแผ่นดินไทยไว้นะครับนะ ก็เป็นกำลังใจนะครับ ขอให้พี่น้องทหารไทย ทุกคนปลอดภัยครับจากศัตรู ที่เข้ามาลุกรานในแผ่นดินไทยนะครับนะครับ ขอให้แม่ท่านแม่ทัพภาคท่านปลอดภัยด้วยนะครับผม ตอนนี้แถวผมเดินทางเข้ากระท่อมก่อนนะครับ เหนื่อย หอบแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ ว่าจะกลับบ้านนะครับ ขอนั่งพักสักครู่ เข้าคันกระท่อมก่อน อันนี้ฉีดยานะเมื่อเช้านี้ อันนู้นรถจักรยาน มอไซค์ เหงื่อไหลซิกๆเลยพี่น้องเอ้ย ต้องพักนั่งพักก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นลม นะครับ เพราะว่าจะเป็นลมเพราะว่าอะไรนะ ที่ผมเหนื่อยนี่ก็ เหนื่อยมากก็เพราะว่า ผมนะเป็นโควิดมาก่อนนะครับ เป็นโควิด แล้วลงปอดด้วย ลงปอด แต่ก็รักษาหายแล้วนะครับ แต่ว่าผลกระทบตามมานี่ครับพี่น้องเนี่ยสาเหตุ มันก็ทำให้เราเหนื่อย บางครั้งแทบจะเป็นลมนะครับพี่น้อง นะ บางครั้งก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกันนะพี่น้อง แต่ก็ทนสู้ไป จะทำยังไงได้ล่ะครับผมนะ ในเมื่อชีวิตยังมีลมหายใจอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ทำก็อดตาย นี่ถังยา พี่น้องดู ตรงมือนะครับ ถังฉีดยาเพียบ นะ เราเปลี่ยนรองเท้าก่อน ไม่ไหว เหนื่อยแล้ว โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอ นั่งกระท่อมก่อนนะครับผม กระท่อมก็ทำเองนะครับ แต่ว่าก็ทำพอได้อยู่ไป นะ ไม่ดีเท่าไหร่หรอก ปีนั้นทำดีตรงนู้นนะครับ เขาจุดทิ้งเลยนะครับ พวกตัดอ้อยจุดทิ้งเลย โอ้ ไม่รู้ทำอะไร จุดทิ้งหมด ไม้กระดานใหม่หมดเลยนะ ไหม้หมด โอเคครับผม สวัสดีนะครับ